หลังจากนั้นหลังจากนั้น หลวงตายังไม่เกิด หลวงตาเกิดศูนย์หก เนาะ เออ ถ้าเราเรียนประวัติศาสตร์ตรงนี้จะรู้เริ่มเริ่มมีเขาเรียกว่ามหาเถรสมาคมเกิดขึ้นแค่นี้เพิ่งเพิ่งได้หกสิบสามปีนะ ก็สามารถตั้งขึ้นมาอีกแบบหนึ่ง แต่ยุคสมัยนี้เนาะการปกครองเราว่าผิดไหมมันก็เหมือนกับ ราชการทั่วไป ข้าราชการทั่วไปรัฐมนตรีคณะนายกรัฐมนตรีประมาณนี้ แล้วก็แต่งตั้งแบบการปกครองแบบเบ็ดเสร็จเนาะ โดยศูนย์รวมอำนาจอยู่ที่ก็มีผลใหญ่ผลกลางผลรองมา เรียงลำดับมา ไม่ต่างกับ กระทรวงแต่ละกระทรวงรัฐมนตรีแต่ละสาขาเนาะ ซึ่งจะมีอำนาจตามกฎหมาย ควบคุมคณะสงฆ์ ทั่วประเทศเนาะ นี่เราต้องเข้าใจด้วย นะ เมื่อมีเราต้องทำตามกฎกติกาของคณะสงฆ์ นะ เพราะเราอยู่ใต้คณะสงฆ์ไทย เนาะเพราะฉะนั้น แต่สมัยก่อนเรารักษาโดยเราทำวินัย นะ เป็นการปกครอง นะทำไมหลวงตาจะพูดเรื่องนี้ เพราะว่ามันจะมีปัญหา นะปัญหา เมื่อก่อนเนี่ยมีสายคามวาสีและอรัญวาสี เขาจะแยกชัดเจน นะ ยุค จำไม่ได้จำสองไม่ได้มีสองแค่นี้เนาะคามวาสีและอรัญวาสีนะอรัญก็หมายถึงป่าคามก็หมายถึง พวกบวชเรียนพวกนี้สายปกครองเนาะ เอ่อ มีแค่นี้ เพราะฉะนั้น เราต้องเข้าใจเรื่องวินัยเรื่องศีล ถ้าคนมีศีลมีธรรมจริงๆเนี่ยมันไม่สร้างความเสียหายเดือดร้อนมีแต่คุณมีแต่ประโยชน์ ที่หลวงตาเราพูดก็หมายถึงทุกวันนี้ เราไม่ค่อยเข้าใจเรื่องศีลเรื่องวินัย เท่าที่ควร นะ เราก็จะอ้างแต่ว่า อย่างนั้นอย่างนี้นะจะ แต่ไม่มีความความความละอายแก่ใจไม่มีศีลไม่มีอะไรมันก็เลยยุ่งไม่ต่างกับมีคอร์รัปชันมีอะไรเหมือนกันเนี้ยมีการซื้อตำแหน่งตำแหน่งอะไรประมาณนี้มันก็จะเป็นเหมือนทางโลกเขาเต็มทนแล้ว เข้าใจไหม มีการวิ่งเต้นมีอะไรเงี้ยมันก็ไม่ต่างจากโลกหรอกนะ นี่คือเขาเรียกว่าสัทธรรมปฏิรูปอีกรูปแบบหนึ่ง นะ เพราะพระพุทธเจ้าไม่เคยบัญญัติสิ่งพวกนี้ขึ้นมาเนาะ เพราะฉะนั้น ศีลธรรมทุกวันนี้ มันก็เลยกลายเป็นเครื่องไม้เครื่องมือวัดวัดวาอารามนักบวช ก็เลยเป็นอาชีพอาชีพนักบวชครับ ไม่ใช่นักบวชไม่ใช่นักบวชอาชีพนะอาชีพนักบวช นะเมื่อความเจริญขึ้นเต็มที่แล้ว คนก็จะบวชมาทำมาหากินในศาสนานี้ นะ เออเพราะเห็นคนเข้าไปทำบุญอะไรมากมายกายกองเรียกว่าทานยุคเห็นไหม เออเห็นไหม อ่าบวชมาโอ้ยงานนี้มีเงินเดือนด้วยมีอะไรด้วยนะนะเออเป็นอาชีพเลย อาชีพอาชีพหนึ่ง โดยไม่คำนึงถึงเรื่องหลักการปฏิบัติ นะไม่ไม่ไม่คำนึงถึง ธรรมะหรือคำสอนเลยเพราะเข้าไม่ถึงไม่ลึกซึ้ง นะ ความไม่รู้นะในสัจธรรมเนาะ แต่ ศาสนายังไงก็อยู่ได้ ถ้าเรารักษากฎรักษาความดีเราไม่ต้องไปกลัวเนาะ เพราะว่าความดีหรือศีลธรรมนี้ จะปกป้องธรรมย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม แต่ผู้ใดไม่ประพฤติธรรม มันก็จะเดินทางไปสู่ความ